ถามเรื่องรูปนิดนึง
เออกระแสล่าสุด
ที่ขาเรายาวมาก
ขาอ่อนของเราเนี่ยเออ
เออ ถูกโฟกัสอะพี่ต่อ
คอมเมนต์เดือดมาก
ผมใช้แอปยืดขาฮะ
อ่า
พูดเล่นพูดเล่น
ไอ้ทำไมช่วงหลังๆที่ถ่ายรูปไปเห็นขายาวยาว
เออ ขายาวยาว
เสียงเนี่ยเมื่อกี้
ดูคนถามเหมือนแบบ
เสียงเมื่อกี้
จริงๆอ่ะ ลง3รูป
เออ
ทุกคนตัดสินผมจากรูปแรก
ใช่
คือจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นความยาวปกติ
อ่า
มันเป็นกางเกงตัวที่ตอน Nine by Nine ผมเคยใส่ด้วย แล้วมันคือความยาวโอเคผมเป็นคนใส่กางเกงสั้นจริงๆสั้นมากแต่ว่า
อ่า
มันก็ไม่ได้แบบ ขึ้นไปแบบอะไรอย่างนั้นแล้วก็ ผมรู้สึกว่าไม่โป๊ จริงๆแล้วคือไม่ได้โป๊อะไรเงี้ย
แต่ลาย
มันไม่
แต่ขา
คือยังอ่ะ
โป๊มันไม่โป๊เพราะ
เราเนียนมากเลย
คนชอบเลย
เพราะว่าขาเราเนียนมาก
คือที่ได้ถ่าย ไม่จริงอธิบายได้ว่าใส่ขาสั้นบ่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมออกกองกับ ไปต่างจังหวัดบ่อย
อืม
แล้วก็ ไปกับพี่แอฟเนี่ยแหละ
เออ
อยู่ทะเลซะเยอะก็เลยแบบเป็นขาสั้นซะเยอะ
สะดวกสบาย
รู้สึกยังไงบ้างคนไม่มองขาเลย
ได้อ่านเมนต์บ้างไหมฮะ
คน
คอมเมนต์อะไร
อ่านครับ
คอมเมนต์
อ่ะพี่นัทถามครับพี่นัทเขาอยากรู้
คุณโฟกัสไปที่จุดอื่น
ครับพี่
เขาถามว่าพี่ต่อมี3ขาครับ
ไม่ใช่ คอมเมนต์เขาชงมาบอกว่า
มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์
เออหลายคอมเมนต์มาก
ต่อ 3ขา
ที่เข้ามาแบบสองแง่สองง่ามอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่อ
ไม่ผมยังไม่แก่ผมสองขา
เออ
เขินไหมต่อแอบเขินไหม
ไม่เห็นหรอกว่าเขินอยู่
คนไม่โฟกัสที่เสื้อยาวแล้วเขาโฟกัสที่
ก็
ไม่แต่ว่า
แล้วพอคนเขาไปเมนเยอะเรามีไปซูมดูไหมว่าเอ้ยทำไมคนถึงเปลี่ยนจุดโฟกัส
มันมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะสุ่มตอบเม้นแฟนคลับ
เออ
อ๋อมีซูมด้วย
แล้วจะเริ่มมีแฟนต่างประเทศอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ถามว่า
เขาจะเหมือนกับว่าได้งั้นฉันจะเพิ่มจำนวนในการโพสต์เพื่อให้เห็นเยอะขึ้น
อ๋อความถี่
แล้วเริ่มเห็นหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยจะส่วนใหญ่จะเห็นแบบนี้มากกว่า
แล้วตอบเขาไหมคะคนนั้น
ไม่อะเพิ่งมาเห็นนี่คือผมก็จะมี เล็กๆน้อยๆของผมที่ผมคิดอยู่อะไรเงี้ยว่าจะทำ
อะไร สมมติถ้าเกิดพี่เมนไปว่าพี่ต่อ3ขาต่อแต่เมนพี่กลับมาว่าอะไร
รักที่สุดเลย
ไม่มีสติแล้วนะ
ไม่มีสติแล้วไปแล้ว
ไปหมดแล้วมึง
ไม่ถามแล้วน่ะ
แต่ว่าไม่ซีเรียสเนอะกับการที่แบบคนไป
โฟกัสจุด
เพ่งเล็ง
ปิดจุดของเรา
เออคุณ
ไม่ครับคือจริงๆก็บอกได้ว่าเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะสื่อแบบนั้นคือที่ทุกครั้งพี่ก็จะเห็นว่าผมแบบไม่ได้สายเซ็กซี่อะไรใช่ก็ปกติแล้วก็ผมว่ารูปนั้นมันก็ไม่ได้ไม่สวย
เออ
เลยรู้สึกว่ามันก็ลง
มันดี
ต่อไปจะข้ามพูดรูปแนวนี้ต่อไปไหมหรือว่าเอ้ยไม่เอาละ
โอ้ยถ้ารู้ว่าดีอย่างนี้เดี๋ยวลงทุกวันเลย
พูดแล้ว
พูดเลยครับพูดเลยครับ
เม้นแน่นอน
แฟนคลับรอแฟนคลับรอ
ต่อสั้นกว่านี้เลย
3ขาแน่นอน
สั้นกว่านี้ไม่ไหวแล้ว สั้นกว่านี้จะเป็นกางเกงผู้หญิงแล้ว
อ่ะละครนะละครใกล้ไหมครับ
ละครหน่อยค่ะ
เห็นว่าออกทะเลกับพี่แอฟบ่อยเนาะ
ขอเกิดมา
โอ้โห
อืม
นี่ขาไหม้อยู่นะที่ใส่กางเกงขายาวเนี่ยคือ
ใกล้จบยังต่อครับสำหรับเรื่องนี้ที่ถ่ายทำไป
ตอนนี้มันเลยครึ่งแล้วครับ
อืม
แต่ว่าบทเนี่ยยังออกเสร็จไม่หมด แต่หมายถึงว่าตอนนี้ผมว่าเก็บไปได้ที่มีอยู่อะเก็บไปเยอะมากๆแล้วฮะแต่ว่า คือผมบอกได้เลยว่า อาจจะไม่เร็วๆนี้ขนาดนั้นแต่ว่าไม่นานแน่นอนคือหมายถึงว่า ตอนนี้ผมปิดภาพยนตร์ของหว่องกาไวกับพี่บาสไป มันเลยทำให้ผมลุยกับอันนี้เยอะแล้วครับใช่คือไม่ต้องแชร์คิวให้ใครแล้วก็น่าจะเร็วขึ้นเยอะครับ
เป็นไงบ้างเออยิ่งเล่นกับพี่แอฟเป็นไงบ้างยิ่งเล่นยิ่งเข้ากันไหมยิ่งเล่น
อยาก
สนุก
ยิ่งดียิ่งเล่นยิ่ง
สนุก
รู้แล้วใส่เสื้อช่องวัน
<laughs> ไม่
เขามาสังเกตห้องเขาหน่อย
ไม่แต่ว่าพี่อัพดีครับแบบว่ายิ่งคิวมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมรู้สึกว่า ยิ่งสนิทมากขึ้นแล้วก็แบบคุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนพี่น้องกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างภาพยนตร์หว่องกาไวนี่คือจะมีโอกาสได้ชมเมื่อไหร่อะคะ
อันนี้คิดว่าคาดว่าต้องเป็นปีหน้าแล้วครับ เพราะด้วยหลายๆอย่างแล้วก็ ภาพยนตร์มันใช้ตัดต่อนานเลยครับ
อย่างตัวเราต้องมีการบินไปโปรโมทที่นู่นหรือว่าอะไรบ้างไหมคะ
แผนตอนแรกมีครับ มันแผนตอนแรกน่าจะ premiere ที่นู่น
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นยังไง
ตอนนี้คือยังไง
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ <laughs> ครับพี่ ก็รออยู่ครับเฮ้ยผมหันแต่ด้านนี้หันด้านนี้บ้างครับ
ได้จบพอดีจบพอดี
ครับ
มีอะไรไหมคะ
อะไรครับ
ค่อยถามเรื่องความรักว่าช่วงนี้งานแน่นแต่เรื่องความรักก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
ครับปกติ
ก็เลยถามว่าเขากลับไปบินยังหรือว่ายังต้องพักอยู่
เป็นไง
ยังครับผมว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีบินต่างประเทศปะยังใช่ไหม
ยัง
ยังส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศใช่ครับ
ตอนนี้เราก็ทำงานอยู่ เพิ่งไปเที่ยวกันมาหรือเปล่าครับต่อ
ผมเนี่ยครับเครียด ครับผม
เขาตัวเขาปรับเปลี่ยนไงบ้างหันมาแบบทำอะไรบ้าง
ก็ เรียกว่าไงดีก็ปรับตัวตามเหตุการณ์แหละครับแล้วก็ ระวังตัวมากขึ้น concern กับการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไร
เราพูดให้กำลังใจเขายังไงบ้างอะ
เราสองคน
จริงๆตอนที่รู้เรื่อง ไม่ มันให้กำลังใจกันอยู่แล้วครับพี่เพราะว่า จริงๆมันไม่ใช่แค่ผมให้มั้งจริงๆเขาก็ให้ผมด้วยเพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นนะฮะแบบเหตุการณ์พักยาวๆที่ผ่านมามันเลื่อนทุกอย่างเลยอะแบบตอนนั้นผมก็เครียดว่าแบบโอ้เลื่อนหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ช่วงพักยาวๆคู่เราเป็นไงบ้างครับหลายคนเขามีความสัมพันธ์มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่เราเป็นไง
ผมประชุมทุกวันเลยฮะ
คือทำงาน
<laughs> จริงบอกแล้วไม่ได้พักผมประชุมทุกวันเลยใช่
ล่าสุดเพิ่งไปเที่ยวทะเลกันมาด้วย
ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ก็มีพักมีวันที่แบบพักแบบวันหนึ่งแบบสมมติว่ากองคืนคิวใหม่อะก็จะมีวันได้พัก ใช่
โอเคไหมขอบคุณครับ
โอเคนะ โอเคนะเอาคุณต่อลูก